ถ้าคุณอยากพูดเก่งขึ้นนะคือคุณต้องออกไปทำตัวน่าอายบ่อยๆ ออกไปพูดบ่อยๆ คิดอะไรไม่ออกไม่มีใครให้คุยงั้นก็อัดคลิปพูดหน้ากล้องบ้างอย่างนี้แหละครับแต่ทำยังไงก็ได้ให้คุณเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดเกี่ยวกับการพูดให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และยิ่งออกไปทำตัวห่วยแตกเท่าไหร่ยิ่งดีทำตัวน่าอึดอัดเท่าไหร่ยิ่งดีไปพูดแล้วโดนด่าพูดแล้วงอแงพูดแล้วร้องไห้กลับมาเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะอะไรเพราะความมั่นใจที่แท้จริงมันไม่เคยมาจากการที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจอยู่แล้วครับความมั่นใจที่แท้จริงมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ผิดพลาดไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่กลัวไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้พูดอะไรผิดไม่ได้ทำตัวน่าอายไม่ได้ทำตัวเขินไม่ได้ทำตัวหน้าตลกอะไรเลยมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ผมพูดมากี่เวทีผมก็ยังกลัวผมพูดหน้ากล้องกี่ครั้งผมก็ยังกลัวแต่ที่ผมมั่นใจมันเป็นเพราะผมรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูจะรอดกูเคยเจอเรื่องแย่กว่านี้มาแล้วกูเคยพูดแล้วก็น่าอายมาแล้วเคยพูดแล้วอึดอัดมาแล้วเคยพูดแล้วมันผิดมาแล้วก็ไม่เห็นตายนี่หว่ายิ่งเรามีหลักฐานมากพอว่าผิดแค่ไหนกูก็ไม่ตายนั่นแหละครับคือความมั่นใจที่แท้จริงมันไม่เคยมาจากการที่คุณไม่กลัวพลาดมันมาจากการที่คุณรู้ดีว่าต่อให้พลาดคุณก็จะรอดเพราะฉะนั้นวิธีที่คุณจะรู้สึกแบบนั้นได้คืออะไรก็ออกไปพลาดเยอะๆแค่นั้นเอง